ค่ะ วันนี้มีทุเรียนมาส่งกล่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมๆกันเลยว่า หลังจากที่เขามาส่งแล้วเนี่ย สภาพเขาจะเป็นยังไงนะคะ รอบนี้มีสั่งมา2 กิโลครึ่งนะคะ มีแพ็คมาเหมือนกัน นี้จะเห็นได้ชัดว่าเนี่ย พอน้องเขาโดนความเย็นเขามีเหงื่อจริงจัง นี่เดี๋ยวต้องมีซับออกบ้าง สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะ ขอดูซิข้างในใช้ได้ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้คนไทยชอบทานเนื้อนี้กันนะคะ กล่องนึง อันนี้คือกล่อง 1 กิโลนะคะ อันนี้จะแข็งกว่าหน่อย อันนี้ถ้าคนชอบเนื้อแห้งๆ น่าจะชอบอันนี้กันนะคะ ได้ก็คือส่งมารอดหมดนะคะ เดี๋ยวสาจะซับน้ำออกให้ก่อน ก่อนที่จะทำการส่งต่อไป ได้ ขอบคุณค่ะ แต่ชอบ SCG Express มากเลย โลโก้เขาเป็นแม่แมวคาบลูกแมวมาส่งนะคะ อันนี้ก็คือ SCG Express คาบทุเรียนมาส่งให้ทนุถนอมอย่างดีถึงมือปลอดภัยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ